เรามาเลือกอันนี้ไปให้อะไรนะคนผู้โชคดีนะคะ สำหรับผู้โชคดีที่ได้เล่นเกมกับจีไป ที่ซื้อจริงแจกจริงนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจีจะเลือกเส้นไหนส่งไปให้ผู้โชคดีค่ะ
ดูบรรยากาศร้านทองครับ ร้านใหญ่มาก
เอาพอละ
แค่นี้ไหม
มีแต่ไหน
อันนี้อันเนี้ย มันเป็นมิติ
มีจี้ อันนี้ตัวนี้มันครึ่งใช่ไหมพี่เอาไปแจกของขวัญไง
ใช่เป็นครึ่ง
อ่าขอดูจี้หน่อยจ้ะ
เนี่ยถ้านี่ถ้าเป็นมิจี้ก็จะเป็นแบบนี้ ครึ่งมิจี้ดาวของหัวใจเดียว
เอาเอาจะเอาให้พี่ดูหน่อย
กำลังเลือกลายอยู่ครับ
กำลังเลือกลายอยู่นะคะ
ของเยอะมาก
ร้านประจำเราเนาะ
อืม
เป็นร้านประจำเรา เอาแบบมีจี้หัวใจก็ได้มั้ง
อืม
เนาะเอาจี้หัวใจนี่แหละมั้ง
อืม
เอาจี้หัวใจนี่แหละค่ะเดี๋ยวพี่โอนนะ
ค่ะพี่ได้ราคาแล้วเหรอคะ
อะไรนะคะ
มันบอกราคาพี่หรือยังคะ
แกบอกว่าประมาณสี่พันสองอะไรสักอย่างหนึ่งไงแหละ
ราคามันอยู่ที่สี่พันค่ะ
ค่ะ
เราได้เท่าไหร่ มาซื้อบ่อยมากเลย
ได้สามพันห้าจ้า
โอเคครับผม
โอเคค่ะ
โอนนี่เลยเนาะ
เดี๋ยวพี่โอนเนาะ
นี่ร้านทองเยาวราชนะครับ
เดี๋ยวพี่ขออ่าถุงมันหน่อยนะของแถมอ่ะพี่ขอของแถมมันที่เป็นกระเป๋าเหลืองๆเล็กๆหน่อยนะพี่จะเอาไปใส่แล้วก็ส่งไปให้เขา
นี่ จริงๆเลยไปทางนู้นนี่ครับมีเยอะมาก
เดี๋ยวพาไปดูพาไปดูแบบ เอาก็มาละงามเลย
ใหญ่มากเยอะมาก เอากำไรปะ อันนี้จะห้าบาท
อยู่ที่หนึ่งจุดแปดเก้ากรัมนะคะสองกรัม
หนึ่งจุดแปดเก้า
อยู่เท่าไหร่นะ
เป็นน้ำหนักรวมป้ายเด้อ
อ๋อนี่ <coughs> อันนี้เกินมาเนาะ เกินมานิดนึง
อันนี้ของแถมจะเป็นเข็มกลัดนะคะ
นี่
เข็มขัดใช่ไหม
เข็มกลัด
เดี๋ยวเดี๋ยวนี้ของแถมหมดบ่อยเนาะ
ลูกค้าเยอะ
ขายดี
อืม ไอเฮียเล็กไปไหนวันนี้
เฮียเล็ก อันนี้เรียบร้อยนะคะ
เรียบร้อยแล้วใช่ไหม
เรียบร้อยครับ เจนี่เจนี่เรียบร้อยครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวให้เอาไส้ไส้มือ จะเสียเงิน
อ่าเรียบร้อยแล้วครับ ซื้อของขวัญให้แฟนคลับเรียบร้อย ตอนนี้ก็ไปส่งครับผม ไปส่งให้กับ อ่าผู้ผู้ที่ตอบถูกนะเดี๋ยวส่ง
เดี๋ยวจะไปส่งให้นะคะ
ครับ อ่าเรามาสถานสถานีขนส่งนะครับผม ขนส่งพัสดุ เราใช้แฟลชนะเพราะแฟลชค่อนข้างที่จะเร็วครับทุกวันนี้ ครับผม อ่ะนี่
อาจจะเวียนหัวนิดหนึ่งนะคะ ตอนนี้เรากำลังใส่กล่องอะไรนะเขาเรียกอะไรนะ เรียกภาษาไทยอะไรนะ
อืมนี่ปล่อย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 
ประกอบกล่อง
ใส่ของ
เพื่อจะใส่ของ ถ้าเป็น เสียก็ทำเป็น เดี๋ยวเรามาดูกัน
นี่นะครับ ห่ออย่างนี้เลยเนาะ
ใส่ด้วยกันห่อไปด้วยกันทั้งหมดแล้วนะคะ
จ้าจ้าจ้า นี่ของของแถม
ในนี่มีทองนะคะ ว่าไม่ใช่ว่าไม่มีนะ อ๋อ
ขาดยาง เอ๊ะ อ๋อ อืม โอเคครับ เดี๋ยวจะเขียนที่อยู่ครับ
เดี๋ยวเขียนที่อยู่แป๊บหนึ่งนะคะค่ะสวัสดีค่ะ
โอเคครับผม โอเคเรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวเราไป
เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวจะเป็นการส่งนะคะ
อ่าส่งแล้วโอเคครับ โอเคครับ เรียบร้อย กำลังกรอกข้อมูลส่งไปครับผม ขอบคุณทุกคนที่ร่วมเล่นเกมเนาะ อันนี้ก็เป็นของขวัญเล็กๆน้อยๆที่ร่วมสนุกกันครับผม เดี๋ยวมีกิจกรรมดีๆ หรือมีกิจกรรมอะไร เดี๋ยวจะมาแนะนำต่อไปเรื่อยๆนะครับ รอติดตามชมแล้วก็เป็นกำลังใจให้พวกเราสองคนด้วยครับ ครับผม กำลัง ให้ดูครับ ให้ดู สาวแฟลต
เด็กหญิงอภิชาดา
ชำระค่าบริการในร้อยส่งไปเรียบร้อยครับ
สวัสดีค่ะ จีได้มาส่งของให้ผู้โชคดีเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเรา ผู้โชคดีได้รับยังไงก็แจ้งกลับมาหาจีด้วยนะคะ ต่อไปเราจะมีการเล่นเกมต่อไปอาจจะไม่ใช่ อ่า
เราจะตามชมรายละเอียด
รอติดตามดีกว่าค่ะว่าจีจะเอาอะไรดีกว่ามาเป็นของขวัญและของชำร่วยให้นะคะ
อืมว่าเป็น อืม
ถ้าเกิดว่าจีให้ จีบอก คือไม่ปิดการดราม่านะว่า
ไม่เป็นไรครับ ก็คือทำตามของเรานะเพราะว่าการ การแจกบางทีมันก็เป็นอ่าเขาเรียกกิจกรรม ถ้าพูดถึงอยู่ในครอบครัวก็เหมือนอ่า เหมือนเป็นลูกเป็นหลานเป็นพี่เป็นน้องเหมือนกับว่าให้ของขวัญรางวัลคิดว่าเหมือนของขวัญปีใหม่ของขวัญวันคริสต์มาสอย่างนี้เนาะคิดเป็นอย่างนี้ดีกว่าครับ
ใช่ค่ะแต่เราไม่ได้มาอวดเนาะ
ไม่ได้หมดร่ำหมดรวยแต่นี่คือเป็นกิจกรรมก็คือกิจกรรมเนาะ
ค่ะ
อยากเข้าใจถึงจุดจุดนี้ครับครับผม
เดี๋ยวมาถึง ห้าพัน ซับ เดี๋ยวค่อยมาว่ากันอีกทีหนึ่งว่าเป็นอะไรนะคะ
ครับผม สวัสดีครับขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ